สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปถ่าย MV กันนะครับ อันนี้คุณนัทเขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โคตรเท่ ไปหลายที่เลยวันนี้ ฉากแรกเดี๋ยวไปที่หน้าบริษัทเพื่อนนะครับ ไปดูกัน วันที่จะถ่าย ฝนตกเฉย งงมากร้อนมาหลายวันเพิ่งจะมาตกวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกัน ตอนนี้เราถึง location แรกกันแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่โผล่มาสักคนหนึ่งเลย ทั้งทีมงานทั้งผู้กำกับ โอ้โหนี่มันแบบสนเจิ้นมากๆเลยนะครับ เนี่ยดูดิดูคนเข้าฉากก็มากันครบแล้วอ่ะ โอ้โหตายเลย ตาย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเขานัดกองเขาบอกนัดกองผู้กำกับนัดกอง9 โมงนี่9 โมง 9 โมง 10แล้ว โอ้โหตายเลย ตายตาย เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะมาถึงกันกี่โมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ไปหมดแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว
ฮะ
ผู้กำกับผม
ทำอะไรอันนี้ถ่ายเหรอ
ผู้กำกับผม
กูก็ดีนะกูขับรถมาแล้วกูเห็นมึงยืนเรียงกันอยู่อ่ะเมื่อกูไปกูเลยไปนู่นแล้ว
ปวดหัวเลย ขับรถมาเหรอ
ไม่ใช่นั่งรถมา
อ๋อ
แม่งกูเลยไปนู่นแล้ว
ต้องเริ่มยังไงก่อนครับเนี่ย
ตอนนี้ต้องหน้าบ้านก่อน
อ๋อต้องหน้าบ้านตรงนี้
ไอ้แต่กู เกิดกล้องไว้เหี้ย คือตอนแรกอ่ะมึงจะเป็นรถมึงไงแหละจอด อันนี้คือบ้านไหนเนี่ยที่มึงว่าไว้
เออ บ้านโอมไง
อันนี้เหรอ
เออใช่บริษัทโอมครับ
ก็นี่แหละต
บริษัท
รงนี้ก็ได้รถมึงจะจอดมานี้แล้วถ่ายส่องเข้าไปปั๊บ มึงอาจจะออกไปจากตรงนี้นิดนึง
เออ
นั่งซ่อมรถ ใส่ตรงใส่เสื้อ
หรอ
แล้วขับออกไปกล้องก็จะถ่ายตรงๆอันนี้คืออะไร ชอบอ่ะ
เป็นของจริงพี่
อ๋อ <laughs> เป็นของซิ่ง
เน้นใช้งานก็ไม่คิดว่าจะเอามาเหมือนกันตอนแรกใช่
รถช่างรถช่าง
ใช่ ตอนแรกคิดเลยว่ารถยนต์มารถยนต์แน่ๆเรียบร้อย
รถช่าง
เอาไว้เป็นรถช่าง
เอาเลยรถช่าง
รถช่างรถช่าง
ของก็เลย
ก็เปลี่ยนซะหน่อยบอกว่าโทร
เปลี่ยนนี่ขับไม่ดีเปลี่ยนแล้วพังเปลี่ยนแล้วพัง อาถรรพ์มันต้องให้มันอยู่ในสภาพอย่างนี้ไม่ได้
ต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ของดีของแรนะเนี่ย
ของแรงนะ
ไม่ใช่ใครก็มีนะ
กูว่างั้นแหละ
เออ
มีเงินก็ทำไม่ได้นะ
ใช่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 
แค่นั้นเลยจริง
ประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่ เออกว่าจะขับมาได้ขนาดนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอ ทีมงานนะครับแล้วก็นักแสดงคนต่อไป9 โมงจะ 20ละนัดกอง9 โมงครึ่งเจ้าของสถานที่เจ้าของสถานที่
ตามมาอะไรแท็กซี่
ออกมาแล้วพี่ ออกกี่โมง
ออกมา8:10นะ8:20
มายืมใช้สถานที่ ขอเวลาเซ็ตกล้องอีกประมาณ4 ชั่วโมงครับ
เหี้ย
หยอกหยอกหยอก
เจอกล้องไม่ได้เลย
กองอื่นเขาสับ slate นะครับแต่กองเราเป่านกหวีด เฮ้ยโอเคเสียงดังฟังชัดดีกว่าสับ slate เยอะ
วงนี้ไม่สับเสน่ห์วงนี้สับคอเน้นสับคอ
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มฉากแรกกันเดี๋ยวให้ภูมิกับเขาดูกล้องก่อนดูมุมกล้องก่อน อันนี้เพิ่งจบไปฉากแรกนะครับ เอ้ยนี่คุณหันหน้าดิ
คุณต้องยกขาขึ้นดิยกขาแล้ว
พิมพ์นิยมเลสซิ่งเนี่ย อะไรนะ เนี่ย
ทำได้อย่างนี้แล้วสตาร์ทเท้า
ลองดิลองเอาลุกออกแล้วก็กัน
มาปุ๊บ
ได้ไหม แล้วก็ค่อย มานั่งสิกูเป็นนางเอกแล้วกูต้องมานั่งถ่าย
คือยังไงกู ฉากคว่ำฉากไง
มันต้อง ไปก่อนใช่ไหม
อะไรลองคว่ำดิ
เขากำลังหาอ๋อ ก็อยากจะถ่ายช่องกู
เออ ทำหน้าที่อยู่นี่ทำหน้าที่อยู่นี่ ปั๊บ
ได้แล้วฮะ
เป็นไงกับบทพระเอก
ก็ดีครับ
ได้ปะ
ตื่นเช้ามากโหยคุณจานน่ะพิมพ์นิยมเลนซิ่งนัด9 โมง
มาผมมาก่อนเลยนะ
มาก่อนมาถึงเนี่ยเหรอ
เอามาเอาใหม่อ่ะ
ใช่
มันไม่มีคนซับเหงื่อเลยวะไอ้เด็ก
ผู้กำกับเรียกแล้ว
ซับเหงื่อดูไอ้เด็กซับเหงื่อ
อ๋อเอ้ยรุ่นเขาเป็นช่างคนนู้นน่ะเดี๋ยวดิ ตอนนี้กำลังปรึกษากองตอนนี้กำลังปรึกษากองกันอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับผู้กำกับฉากแรกผมเห็นคุณอะไรก็ได้นางเอกบอกว่ายังไงก็ได้คุณก็เอาหมดเลย
ฉากแรกปาไปชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> โอเคเรามูฟไปที่ไหนกันต่อนะสะพานเจ็ด
ประมาณ7
โอเคไปครับไป พร้อม พร้อมพร้อมพร้อม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่สะพานเจ็ด เสร็จไปอีกหนึ่งฉากนะครับตอนนี้ พักเที่ยงกัน ผู้กำกับเขาบอกว่าปล่อยผมคิดว่าจะแป๊บเดียวใช่ไหม
กะว่าแป๊บเดียว 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จ เย็นนี้รอมาครึ่งวันได้2 ฉาก
นี่นางเอก
กูถ่ายสินค้ายังไม่ถึงไอ้นี่เลยอีห่ายังทั้งวัน
นี่คุณดูช่างผมนี่ นี่
ช่างถ่ายรูป
และอันนี้แผนกสั่งข้าวนะครับ สั่งอะไรมาครับสรุปเขาทานอะไรกัน
พริกแกงอ้าวพริกแกงไก่สองอ่ะ
อ๋อ
เอาอะไรต้มกับกินอะไร
ผัดกะเพราครับผม
กะเพราอะไร
กะเพรา หมู
เอาอะไร
พี่กิน
สั่งข้าวแล้วข้าวเที่ยงแล้วข้าวเที่ยงแล้วเพิ่งได้2ฉากข้าวเที่ยงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉากต่อไปมันจะง่ายเพราะว่าอันนี้มัน
กะเพราไก่เหรอ
เอากะเพราปลาหมึกก็ได้
ยากเพราะว่ามันเป็นแบบ
เฮ้ยไอ้เฮีย
ไคลแม็กซ์ไง
เฮีย
เป็นแบบว่าพระเอกกับนางเอกไงมันเลยดูยากในฉากต่อไปมันจะเป็นฮาๆแล้วจะแบบไม่ต้องซีเรียส
อ๋อ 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 อ๋อลดความร้อนขึ้นไปรอบ2รอบ
ยืนเฉยๆแล้วฉาก
<laughs> ด้วยความที่ว่าอากาศมันร้อนแล้วก็ขับช้าด้วยตอนถ่าย
ไอ้ที่อันนี้ยากอันนี้ยาก
โอเคครับ
สังเกตมุมมากนะมุมเดียวเลย
เดี๋ยวเรา
แต่มันจะเป็นมุมแบบว่าที่คิดว่าจะมาจอดไป
ประชุมกองกินข้าวหลักจากข้าวแน่นอนจริงๆปอนสั่งเลยนะ
ก็ไปถ่ายตรงเสาไอ้เสาไฟ
กะเพราปลาวานสับ
ไฟแดงใช่ไหมแล้วก็
เจอนี่คุณกินอะไรครับเนี่ย
กับกะเพราปลาวานสับอยากกิน
เกินไปแล้ว
ตอนอยู่ที่ฮอลแลนด์ก็กินบ่อย
อ๋อ
จะไม่แข่งหรอกมันเป็นแค่แบบว่า
อ๋อนี่กู กินแบบมื้อนึงกะอิ่มไป7
ไม่ใช่ฮอลแลนด์อ่ะ
วันเลย
อยู่ที่ฮอลแลนด์
โอเค
อะไรแพงสุดเอานั้นนะพี่
แต่ว่า
ยอดเยี่ยม
บุญไม่ผ่านได้เราไม่เอา
เดี๋ยวกะเพราไก่โอ้ ปลาหมึกสอง
ไม่เอาแต่ว่าตอนมันออกตัวพอไฟแดงไฟเขียวปุ๊บไอ้บุญเนี่ยจะออกตัวแรงมากเลยจะออกตัวแรงแซงกันเนี่ยแล้วไอ้นั่นก็จะงงว่า
ปอนล่ะเอาอะไร หมูกรอบปลาดุก
มันจะรีบไปไหนวะ แต่ว่าไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วบอกไม่เอาไอ้เหี้ย
ก็คือแบบ feel ในไอ้นี่คือมันเป็นแบบพระเอกอ่ะมันคิดถึงนางเอกเว้ยมันกำลังจะไปหาแล้วมันต้องรีบรีบแบบรีบไปหา
อ๋อ โอเคข้าวมากันแล้วนะครับโอ้โหนางเอกจ้วงก่อนแล้ว
หิวค่ะ
นางเอกไม่รอแล้วนะฮะ โอ้โหผู้กำกับนะครับนักแสดงนะครับผู้ช่วยผู้กำกับโอ้โซยแล้ว
กูกำลังจะดูดนิ้วเลย
นี่ดูช่างเราดูช่างเรา โอ้โหปีกวิเวก
คือบทยังไม่มานะครับแต่ว่าต้องเดินด้วยท้องก่อนนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อน เลยไม่เริ่มแสดงให้สัตว์
ปวดกันแล้วปวดกันแล้ว อันนี้นักแข่งอีกหนึ่งคนนะครับ นักแข่ง อันนี้ก็นักแสดงหนึ่งท่าน
ครับ
อะไรคุณสั่งอะไรมากินเนี่ย
กะเพราหมูสับ
อ๋อเหมือนกันเลย
ไข่
ไข่ดาวปะ
ไข่ดาวไม่สุก
เฮ้ยเหรอไข่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย ตัวเมีย
อ๋อตัวเมียเกิดวันอะไร
มันเป็นเดือน12
จริงๆเลยเชียว ช่วงนี้พักเบรกกองกันก่อนเนาะเดี๋ยวเรากินข้าวกินปลาแล้วก็เหลืออีกกี่ฉากนะพุ่มกับ
เดี๋ยวมาถ้า
5 ฉาก นี่ครึ่งวันเข้าไปแล้วนะ
ข้าวฉาก
นี่ถ่ายเสร็จไปกี่ฉาก
อันนี้คือฉากเป็นฉากแบบไอ้นี่ละ <coughs> ฉากครึ่งวันหลังจะเป็นชิวๆง่ายๆ
อ๋อ
ตัวแนว
ชิวๆง่ายๆ
ใช่
และ5 ฉาก มีเวลาครึ่งวัน แล้วครึ่งวันเช้าถ่ายไปได้กี่ฉาก
สาม
3 ฉากแล้วทุกคนคิดดูแล้วครับเหลืออีก5 ฉากแล้วเวลาครึ่งวันบ่ายนะครับแต่ครึ่งวันเช้าถ่ายไป3นะจะไปจบกี่โมงเดี๋ยวค่อยดูกัน
ผู้กำกับบอก3 ชั่วโมง ว่าพระอาทิตย์ตกอ่ะ ยาวที่หลังเลย
เมื่อกี้พุ่มกลับว่าไงนะ
เริ่มง่วง กินอิ่มแล้วเริ่มง่วง
กินอิ่มนอนหลับ นี่ช่างเรา เอกเขนกไปแล้วดิ
เอาแล้วเหรอ
ยัง นี่แหละนี่เขาไปล้างรถมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยดูดิ เอี่ยม
ไม่ครับ
อย่างใหม่
รถดุนะ
ทำไมอ่ะมันแบบแยกเขี้ยวตลอดเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่หมายถึงว่ารูปทรงรูปลักษณ์มันสีด้วยสีด้วยสี
อ๋อ อ๋อโอเค
มึงจะเอาอะไรเนี่ย
เอาถ่ายฉากรถพัง
เริ่มซีนต่อไปละ
อ๋อ
รถพังแล้วขับรถไปแล้วพังเหรอหรือว่าล่องเลยหรือว่าจอดอยู่พังเลย
มันจะแบบ ตึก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 เอาให้กลางเฟรมเลยนะพอดีเลยนะ
ขับมาแล้วพัง
กลางเฟรมเลยเหรอ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเสียมอยู่ชอบให้รถผมพังในตัวเนี้ยเป็นนักแข่ง
มันพังอยู่แล้ว
พี่เอกเว
แล้วก็จะมีอีก3ฉาก ที่พอรถพังแล้วปุ๊บใช่ไหมก่อนที่พระเอกจะโทรมาหาช่าง
ก็ต้องมีฉาก
นางเอกจะลงไปเข็นรถผ่านสามฉาก
อ๋อนั่นเอง
แล้วแบบคนดูแม่งจะงงว่าไอ้เหี้ยทำไมแม่งให้นางเอกเข็นวะ ต่อ
อันนี้มันเยอะอยู่นะ
ยัง
แม่งง่วง
ง่วงเฉย
เฮ้ยโอ้
คุณทูผู้กำกับ
แล้วบอก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แล้วบอก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ปะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มฉากช่วงบ่ายกันละโอเค เลย
โฟกัสเนี่ย
3 2
เป่าเป่าน่ารักเหลือเกิน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ดึงแขนเสื้อเช็ดเหงื่อด้วยช่าง
อะไร อยู่นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
วางนี่พี่
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ยปาดเหงื่อสวยปาดเหงื่อสวย
ร้อนสุดๆเมื่อกี้ไปกลางแดดกันมาครับฉากช่างเสร็จไปละเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีฉาก คนกวาดถนนมีฉากท้าแข่งรถ แล้วจะอะไรของผู้กำกับก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูเอา ต้องบอกเลยนะครับว่ากองเราเน้นกินไม่เน้นถ่ายครับ เมื่อสักครู่นี้ <laughs> ถ่ายฉากหนึ่งไปได้แล้วรถไอติมมา ลุมรถไอติมกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวต่อไปจะเอารถไอติม
ช่างผมตื่นขึ้นมาเลยครับจากที่นอนอยู่ในรถ มันเด้งรับขึ้นมาเลย
เดี๋ยวบอกเขาไปได้เดี๋ยวจะเอารถไอติมมาเข้าฉาก
เรารถไอติมมาด้วย
เอารถไอติมเข้าฉาก
เออน่าจะมีเป็นรถสี่มานะรถสี่มาที่รถอะรถข้าง
เราเน้นกินจริงๆครับถ้าเชื่อได้เลยว่าถ้ามีรถขายแหนมมาเราก็จะกินแหนมกันอีก ร้อนครับร้อนร้อนอากาศมันร้อนเราเลยต้องการอะไรเย็นๆถูกต้องไหมครับ
ถูก เดี๋ยวมึงจ่ายตังค์ยังอ่ะ ผู้กำกับ
ผู้กำกับจ่ายตังค์ยังอ่ะ
แต่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวรอดูครับว่า ไม่ใช่ฉากต่อไปเป็นอะไรรอดูว่ารถขายของกินคันต่อไปเป็นอะไร เราไปกินกัน โอเคครับไปกินก่อน
ยิ้มหน่อยพี่บุญยิ้มหน่อย
present หน่อยค่ะ
ร้อนมากครับเหนื่อย
อ๋อเดิน
พระเอก
แต่ผมชอบผู้กำกับมากเลย
ตากล้องก็เดินถอยหลัง
ไม่ต้องถ่ายอะไรเยอะเลย
ผู้กำกับถ่ายกี่ครั้งก็
ก็โอเคผ่านครับผม
แต่ผมยังชอบคนแสดงเขาแสดงเก่ง
โอ้โหดูช่าง
โอเคครับ ตอนนี้จบ เป็นที่เรียบร้อย1วันเต็มๆเราเริ่มกันตั้งแต่ 9:30 นตอนนี้ 5:30 น1วันเต็มๆนะฮะกับ1บทเพลงของผู้กำกับตามเขา น่าเศร้าใจที่มีอยู่2ท่าน
ผมมาทำอะไรครับ มาแต่เช้าเลยผมมาแต่เช้าเลย
ไม่กี่ร้านเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
เขาได้กี่โมงเขาได้กี่โมง
มา9 โมง
แล้วมา
6 โมงฮะ
ได้ถ่ายทักอย่าง
ไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้เป็นเด็กถือกระดาษทิชชู่ ซับหน้า6 โมงแล้วเรากินข้าวอย่างเดียวเลย
โอ้ยคิดว่าจะได้เข้าฉากครับไม่ได้พูดสักคำก็ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดเลย โอเคดีโอเคดีอย่างเงี้ยแหละ
นี่คนนี้บอกโอเค น่าสงสารนะครับก็มีอาจารย์นุกกับอาจารย์นัทเนาะ ไม่ได้เข้าฉากเลยแต่ใน storyboard
อันนี้คือคนไม่คิดว่าจะเข้าฉากแล้วก็ได้เข้าฉาก
ผู้กำกับตาม ใช่ ใช่ แต่ผู้กำกับตามใน storyboard มีของสองคนนี้ใช่ไหม
มีครับผม พอดีฝนมันตก
อะไรนะ
เกิดฝนมันตก
อ๋อฝนมันตก
ตก
โอ้โห
ก็เลย
ยกไปเพลงหน้าว่างั้นเถอะ
ยกไปเพลงหน้าเลยติดตามเพลงหน้า
อ๋อ
เพลงนี้เอาไว้ก่อน
อ๋อเป็นแผนการใช่ไหม
เป็นแผน
เพลงนี้นัด9 โมงเพลงหน้าตี 5
กับข้าวลงมาแล้วนะครับรู้สึกว่า2วันนี้เอ้ยไม่ใช่2วันนี้วันนี้คุณน่าจะเหนื่อยสุดเลยมั้งคุณอ่ะ
ออกหลายฉาก
โอ้ยเหนื่อย
คุณกับ จานนัทป่ะ
ใช่ครับ
ออก
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเนี่ยจานนัทนะออกหลายฉาก
ออกทุกฉากเลย
ออกทุกฉากเลยขาขวิดเลย
ตากแดดจนหน้ามืดเลย
นี่นะวันนี้ก็เป็นอาหารที่ผู้กำกับตามเขาพามาเลี้ยงนะครับเดี๋ยว ไปกินก่อนแล้วกันยังมาอีกไม่ครบเลยแต่นี้ถ่ายมาให้ดูก่อนเผื่อ กินกันหมดก่อนที่จะเห็นกันนะครับ โอเคแล้วเจอกัน แล้วเจอกัน เฮ้ยขออีกที
บอกเลยเหรอ
โอ้ผมกลับมาขออีกทีเมื่อกี้เนี้ยได้เลย feeling ได้เลยเนี่ยบอก
แล้วเจอกัน
โอ เคครับแล้วเจอกัน